สาม ปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin สร้าง All-Time High ใหม่ทะลุ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือที่ประมาณ สามจุดหกสี่ ล้านบาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Bitcoin ทำราคา All-Time High อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจุดสองสอง ดอลลาร์ ซึ่งเคยทำไว้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่งผลทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ทำให้ Bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า ของโลก โดยคาดว่ามาจาก สาม ปัจจัยดังนี้ ปัจจัยแรก กระแสเงินไหลเข้า Bitcoin อี ที เอฟ สุทธิ สามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นสัญญาณความสนใจของนักลงทุน และกลุ่มสถาบันที่ฟื้นคืนมา ถัดมา เอลซัลวาดอร์ และบริษัทจำกัดมหาชนอย่าง Strategy Meta Planet ทเวนตี้วัน Capital สะสม Bitcoin เพิ่มเติม และสุดท้าย ปัจจัยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ ยี่สิบ ปี ทรงตัวที่เกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นย้ำถึงความอ่อนแอของหนี้สหรัฐในระยะยาว ทำให้นักลงทุนย้ายมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเพื่อเป็นทางเลือก เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub ดอท คอม Cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้